ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนาวิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะประพฤติตามพระธรรมคำสอน และด้วยเหตุแห่งมีสัมมาทิฏฐิ รู้ว่ากุศลนั้นเป็นสิ่งที่ควรเจริญ แต่สิ่งเหล่านี้จะอยู่คงที่ไม่ได้ ย่อมมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา หากไม่คบสัตบุรุษบ่อยๆ คือการเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการอ่านพระไตรปิฎกอรรถกถาหรือฎีกา รวมทั้งฟังพระสัทธรรมและสนทนาธรรมแล้ว เรานั้นก็คงจะไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ การศึกษาแต่เพียงอย่างเดียว ไม่น้อมนำมาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองแล้ว ย่อมไม่สามารถที่จะออกจากอกุศลต่างๆได้ค่ะ ความเชี่ยวชาญชำนาญในพระธรรมคำสอนที่ตรึกไว้บ่อยๆเนืองๆเท่านั้นนะคะ จึงจะแก้ไขหรือเป็นอาจารย์ของเราได้ทันทีในขณะที่ประสบเหตุต่างๆ เพราะชีวิตที่หมุนไปนั้นไม่มีความคงที่เช่นกันค่ะ จึงต้องมีพระธรรมคำสอนอยู่ในใจและตรึกบ่อยๆ อย่ารอให้เหตุการณ์ทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นซะก่อนนะคะ เราผู้เป็นนักโทษประหาร เป็นทาสของตัณหา ตาบอด กอดรัดทุกขอริยสัจอยู่ ถูกความไม่เที่ยง ขบกัดอยู่ในคุกแห่งวัฏฏะ ชาติชรามรณะ เบียดเบียนเป็นนิจ ทำไมไม่หยุดคิดเมตตากรุณาพึ่งพาพระรัตนตรัยคะ เรารักตนเอง แต่เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดนึกนั้นไม่ใช่ความรักตน เมื่อไหร่ที่เราเข้าหาพระรัตนตรัยนั่นละค่ะ เราจึงจะรักตนเองค่ะ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะนำเราออกจากวัฏทุกข์ได้อย่างแท้จริงค่ะ ไม่มาหมกมุ่นวุ่นวาย สับสนอยู่ในวังวนของกิเลส ซึ่งหาทางออกไม่เจอ เรามีบุญมากเพียงไรคงนึกได้ใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจถึงหลักการและวิธีการเหล่านั้นที่จะออกจากทุกข์ จากสี่คือธรรมะที่นำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ดุจล้อนำรถไปสู่เป้าหมาย ยังมีอยู่บริบูรณ์นะคะ คือปฏิรูปเทสวาสะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมีพระรัตนตรัยคอยเกื้อกูล หันซ้ายหันขวาก็ได้ทัศนานุตตริยะ หรืออยากจะสวนานุตตริยะก็มีพร้อม เพียงแต่ว่าเมื่อกิเลสรุมเร้า เราก็คิดไม่ออกว่าจะเข้าคบสัตบุรุษอย่างไร จริงๆแล้วในมือถือนั้นมีทั้ง YouTube มีทั้ง Google ที่จะบอกเราในเรื่องของพระธรรมคำสอนจากพระไตรปิฎกมากมายค่ะ การตั้งตนไว้โดยชอบที่กล่าวว่าอัตตสมาปณิธินั้น เป็นการตั้งจิตคิดมุ่งตนไปในทางที่ถูก ซึ่งเรานั้นจะต้องคิดให้ได้ว่าเมื่อเรามีปัญหาปุ๊บ ต้องรีบเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะจะฟังธรรมสนทนาธรรมหรืออ่านพระไตรปิฎกดังที่กล่าวไปแล้ว เหตุเก่าคือบุพเพกตปุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในกาลก่อนมีพื้นเดิมที่ดีนั่นแหละที่ได้สั่งสมไว้เตรียมพร้อมไว้สำหรับวันนี้ ที่เราทั้งหลายจะฝึกตนเพื่อพ้นจากวัฏทุกข์ใช่ไหมคะจากการที่เราศึกษาในขณะนี้ในสภาสวะสังวรสูตรในหัวข้อ การที่จะออกจากความโกรธด้วยการพิจารณากรรมและผลของกรรมนั้น ขณะนี้เรามาร่วมกันศึกษาในหัวข้อสมาธิวิภาราอิทธิ อยู่ในหัวข้อของนางอุตรานะคะท่านเป็นเอตทัคคะในทางผู้เพ่งด้วยฌาน ในข้อมูลที่กล่าวไปแล้วนั้นเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าสามท่านที่กล่าวถึงคือสามีนางสิริมาและนางอุตรานั้นอยู่ในประเทศอันสมควรอย่างยิ่งนะคะและได้คบสัตบุรุษก็คือนางอุตราเท่านั้นค่ะ ส่วนสามีและนางสิริมานั้นแม้พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ในขณะนั้น ตามเรื่องราวที่กล่าวอยู่ในขณะนี้ยังไม่ได้คบสัตบุรุษจึงมีความคิดตามแนวความคิดเดิมๆของตนและเห็นกุศลเป็นอกุศล โดยเห็นความขวนขวายใหญ่ของนางอุตราในการเจริญกุศลถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภิกษุ ว่าเป็นอกุศล ติเตียนในใจนะคะส่วนนางอุตรานั้นคิดตามพระธรรมคำสอนท่านก็ไม่ติเตียนใครนี่แหละค่ะว่าผู้ได้คบบุคคลผู้ประเสริฐคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์แล้วย่อมมีความคิดถูกทางมีสัมมาทิฏฐิไม่รังเกียจไม่ติโทษผู้อื่นค่ะ ในขณะนี้ทั้งเศรษฐีและนางอุตราคิดกันไปคนละทางค่ะนางอุตรานั้นเห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายรวมทั้งอุปทานขันธ์ห้าทั้งปวงที่เป็นตัวท่านเองนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงมีอาการแย้มยิ้มออกมาส่วนสามีก็คิดอีกทางหนึ่งก็แย้มยิ้มด้วยความเยาะเย้ยนางสิริมาซึ่งเป็นอยู่กับบุตรเศรษฐีนั้นเห็นสองสามีภรรยายิ้มแย้มด้วยกันดังนั้นก็โกรธไม่คำนึงว่าตนเองเป็นคนนอกเรือนและไม่ใช่ภรรยาของเศรษฐีบุตรเป็นเพียงหญิงบำเรอที่เขาจ้างโดยมีกำหนดวันแน่นอนเผลอคิดสำคัญไปว่า ตนเป็นหญิงแม่เจ้าเรือนนี้และเป็นภรรยาของเศรษฐีบุตรฉะนั้นจึงหึงและริษยาแล้วเคียดแค้นนางอุตราจึงรีบลงมาจากปราสาทเพื่อจะทำร้ายนางอุตรา การไม่ได้คบสัตบุรุษนั้นเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งทุกโทษอย่างยิ่งนะคะเป็นเหตุบาปที่เรานั้นสามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเผลอคิดแม้ความเป็นเจ้าของในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นของของตนแผ่นดินที่อยู่อาศัยไม่ใช่ของเราก็สามารถจะคิดเลยไปว่านั้นคือของเราเหล่านี้เป็นต้นจึงเป็นเหตุนำมาซึ่งบาปอกุศลนานาประการนะคะ นางอุตรามองเห็นนางสิริมาตั้งแต่เดินลงมาจากเรือนลำดับจนมุ่งหน้ามาที่นางจึงแผ่เมตตาจิตไปสู่นางสิริมาด้วยคิดว่าหญิงผู้นี้มีคุณต่อเราอย่างมากเราได้อาศัยนางจึงมีโอกาสทำบุญถวายทานและฟังธรรมโดยสะดวกทุกวันตลอดมาหากประมาณคุณอันยิ่งใหญ่ที่นางมีต่อเราโดยเอาจักรวาลเป็นความกว้างจักรวาลก็แคบเกินไปเอาพรหมโลกเป็นความสูงพรหมโลกก็ต่ำนักอีกฉะนั้นหากนางคิดโกรธเคืองเราด้วยเรื่องใดก็ตามและเราไม่ได้โกรธตอบต่อนางถึงนางจะราดรถเราด้วยเนยใสเช่นนั้นขอให้เราอย่าต้องร้อนเลยแต่หากเราโกรธนางตอบก็จงให้ต้องร้อนเพราะถูกนางราดรถเราด้วยเนยใสซึ่งเดือดพล่านตามที่นางมุ่งประทุษร้ายเราเถิดดังนี้นะคะนางผู้เป็นถึงพระอริยะระดับโสดาบันคิดแผ่เมตตาไปนะคะไม่ต้องพูดแต่แผ่ด้วยความรู้สึกระลึกถึงคุณของผู้มีคุณถ้าเป็นทางโลกโลกก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันจ้างมาหล่อนมีคุณอะไรแต่ผู้มีปัญญานั้นคิดตรงข้ามเลยเห็นไหมคะเขามีคุณอย่างไรนางได้โอกาสเจริญกุศลอันเป็นทานกุศลได้มีการฟังพระสัทธรรมค่ะนะคะได้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะ ปาริจานุตตริยะเป็นต้นค่ะซึ่งยิ่งใหญ่ไม่สามารถจะหาได้ หากไม่มีนางสิริมามาช่วยดูแลสามีนะคะซึ่งแนวความคิดอย่างนี้ต้องเป็นเรื่องของผู้มีปัญญาที่ได้ศึกษาพระสัทธรรมจึงสามารถเห็นคุณของบุคคลอื่นว่ายิ่งใหญ่เพียงไรเพราะการฟังพระสัทธรรมนั้นเป็นเหตุให้แทงตลอดในอริยสัจค่ะแล้วอย่างไรล่ะคะก็เป็นความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนางจึงคิดได้ทันทีด้วยปัญญาอันยิ่งนะคะว่าความยิ่งใหญ่อลังการคือคุณของนางสิริมานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจักรวาลเกินกว่าพรหมโลกที่สูงนะคะเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้นยังเป็นโลกอยู่แต่เมื่อนางได้ฟังพระสัทธรรมแล้วเป็นเหตุแห่งการออกจากโลกพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเพราะบุคคลผู้เป็นสาวกต้องฟังพระสัทธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่พระบรมศาสดาทรงแสดงเอาไว้นางจึงเห็นคุณค่าอันประณีตอันประเสริฐของนางสิริมาซึ่งเปิดโอกาสให้นางนั้นได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมปฏิบัติตามพระธรรมแม้ว่านางนั้นมีการปฏิบัติถูกต้องถูกตรงอยู่แล้วแต่การฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่พระอริยะนั้นใครค่ะคือใส่ใจชอบใจชื่นใจดีใจเลื่อมใสและรู้ว่าเป็นทางแห่งปัญญาที่จะพิจารณาพระธรรมคำสอนเพื่อประโยชน์เพื่อมรรคผลนิพพานให้ยิ่งขึ้นไปนั้นคือความประเสริฐสูงสุดยิ่งกว่ารัตนะใดๆในจักรวาลทั้งสิ้นค่ะการได้เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเยี่ยงผู้เป็นพระโสดาบันนั้นจึงคิดไม่เหมือนบุคคลอื่นนะคะคิดตามพระธรรมคำสอนและมีแต่เมตตาและตั้งสัจจะไว้โดยชอบว่าหากความเมตตานั้นไม่เกิดขึ้นจริงแล้วขอให้เนยที่ร้อนเดือดพล่านอยู่นั้นทำร้ายท่านได้เลยนี่แหละค่ะว่าผู้มีจิตอ่อนโยนในพระรัตนตรัยเป็นอย่างนี้นางสิริมาได้จับกระบวยตักน้ำมันที่กำลังเดือดอยู่ในกระทะแล้วเทราดลงบนศีรษะของนางอุตราที่กำลังเข้าฌานและแผ่เมตตาจิตอยู่ด้วยอำนาจแห่งเมตตาฌานบันดาลให้น้ำมันที่กำลังร้อนจัดนั้น ได้ปราศจากความร้อนและไหลตกไปประหนึ่งน้ำตกจากใบบัว พวกเราก็คงคุ้นชินกันแล้วนะคะ น้ำบนใบบัวนั้นไม่มีการเกาะติดใบบัวได้เลย น้ำมันที่นางไหลลดลงมานั้นก็ไม่เกาะติดที่ผิว ย่อมไม่นำมาซึ่งความเร่าร้อนใดๆ ไหลออกไปค่ะ เหล่านางทาสีของนางอุตราที่ทำงานอยู่ในโรงครัว เห็นเช่นนั้นต่างมีความโกรธเคืองที่นางสิริมามุ่งประทุษร้ายนายหญิงของตน จึงกรูเข้ามาจับนางสิริมาแล้ว ทุบตีจนนางสิริมาบอบช้ำทั้งตัว นางอุตรารีบเข้าห้าม และสั่งให้พวกทาสีเหล่านั้นให้นำพานางสิริมาไปอาบน้ำ ทายา รักษาบาดแผลอันฟกช้ำที่เกิดแก่นางสิริมาโดยนางอุตราลงมือช่วยทำด้วยตนเองด้วย จนนางสิริมาสบายขึ้น และสำนึกถึงความผิดของตนได้ และเห็นคุณความดีของนางอุตราที่ไม่โกรธตน แม้ตนจะได้บังอาจประทุษร้ายนาง ทั้งยังห้ามพวกทาสี ซึ่งรุมทำร้ายตนตลอดจนช่วยเหลืออาบน้ำทายา และรักษาบาดแผลอันฟกช้ำที่เกิดขึ้นอีกด้วย โดยช่วยลงมือทำเอง แสดงว่านางอุตรานี้มีน้ำใจงามอย่างประเสริฐ เกิดความรู้สึกซาบซึ้งประทับใจนัก จึงกราบลงแทบเท้านางอุตราแล้ว ขอขมาโทษที่ตนล่วงเกินต่อนางอย่างยิ่ง และสำนึกในความผิดนั้นได้แล้ว แต่นางอุตรากล่าวว่า ฉันจะยกโทษให้ก็ต่อเมื่อบิดาของฉัน คือพระบรมศาสดายกโทษให้เธอก่อนเท่านั้น ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ